นะ scatter มาแค่2นะจ๊ะเพื่อน เออ วายมาจ้ะคูณเท่าไหร่ดี16แล้วจ้ะยิงอีกทีสิ ไม่ยิงนะจ๊ะคูณ16โอเค เพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอสด้วยเด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปแน่2,040แล้วจ้า ว่าไปได้เด้พี่ได้ไง500ไป2,500ซะก็ได้เออได้กำไรมา1,000ได้กำไรมา1,000ซอได้กำไรมา1,000นะจ๊ะเงินรางวัลรวม 3,444 บาท ที่ซื้อไป1,500โอเคได้กำไร1,500
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง TURBO NO.1 เหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้นะอยู่กับซอมบี้ซอมใจนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะซอพกทุนมา 2,000 เนาะ เดี๋ยววันนี้ว่าซอคิดว่าซอจะลองซื้อ feed ดูเพื่อนใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะนี่ซอซื้อ feed ไป 1,500 นะ <coughs> โอเคเดี๋ยวรอดูกัน คูณ3ไป scatter มา3ตัวแล้วจ้ะ ซื้อ feed ยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วจ้ะเพื่อน ปักซอไม่แดงกันหรอ โอเค ลองดูกัน9อ่ะ scatter ฟรีนี่ฟรีหรือเปล่าเพื่อนๆ อ่ะ ไม่มานะไม่เป็นไรมาอีกจ้ะ หมับไหมหมับหมับหมับมา ไม่มานะ โอ้โห อ่ะ ฟรีนี่ฟรีหรือเปล่านะเพื่อนๆรอดูนะจ๊ะ ไม่มาวะไม่มานะเพื่อนๆวายมา1จ้า เอ้า ว้าวไปเฉย อ่ะ เคไปจ้ะ แหมถ้าเลือดลงนะ เออนี่แหละสวยจ้ะเคต่อไหมจ๊ะ ไว้ลงจ้า ไม่ยิงจ้ะไม่มีตัวแตกเด้ เอ้ย ถ้าไอ้หน้ากากนี่นะสวยจ้ะ โอเค scatter ไปซะ ไปซะ อ่ะ เพื่อนๆนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะใครอยากให้ซอเล่นเกมไหนก็เมนมาบอกเดี๋ยวซอไปเล่นให้จ้ะ เอ้ย คูณ2หยุดที่คูณ2นะ คูณ5ไปแล้วอะจ้ะ โอ้โหคูณ2คูณน้อยนะ เงินน้อยว่ะ เพื่อนๆ เลี้ยงหมุนหนึ่ง อ่าฮะลองมาดูนะว่าการซื้อ feed ครั้งนี้นะเราจะได้กำไรหรือเปล่า หมับเข้าไปครับคูณ10ไป10ต่อจ้ะ scatter มาอีกจ้ะ2แล้วจ้ะ ลงไหมจ้ะ หมับ ไม่มาแล้วจ้ะ อ่ะเอ้ยมันต้องอย่างนี้สิจ้าฟรีนี่ฟรีจ้าเลิศจ้ะได้อีก15หมุนนะจ้ะเพื่อนๆ เลิศนะ ให้ฟรีในฟรีนะก็รวมเป็น30หมุนเนาะ เลิศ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  แต่ถ้ามันจะเด้งฟรีอีกรอบน่าเห็นไหม มาปะวะ เขาเจ็บคออ่ะ <coughs> ขอโทษ ปรึงปรึง อ่ะวายมาจ้ะ ยิงอีกทีสิ scatter มา1จ้ะ360บาท อ่ะ เอ้ยไม่แตกนะจ๊ะตัวเพลงลงนะแต่ไม่แตกนะจ๊ะ วายมาจ้า ยิงหมับ คูณ13ไปแล้วจ้า390โอเค ยิงบิกจากคูณ15ไปแล้วจ้า รางวัลก้อนโตนะจ๊ะรับมาก่อน570บาท570บาท ไปกันต่อ scatter มา1อ่าฮะ โอ้โห หมุนเร็วแท้นะ scatter มาแค่2อย่างจ้ะเพื่อน วายมาจ้ะคูณเท่าไหร่ดี16แล้วจ้ะยิงอีกทีสิ ไม่ยิงแล้วจ้ะคูณ16โอเค เพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอได้ด้วยใครอยากได้อยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปแน่ 2,040แล้วจ้า ว่าไปได้เด้กี่ได้ไหม500ไป 2,500 ซื้อได้ได้กำไรมา1,000ได้กำไรมา1,000 ซอได้กำไรมา1,000อยู่นะจ๊ะ เงินรางวัลรวม 3,444 บาท เมื่อกี้ซื้อไป 1,500 โอเคได้กำไรมา 1,500 ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ นะเพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะซอเพิ่มนะซอซื้อ feed เป็น 2,250 2,250 มันจะให้เราเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน เอ้ย อ่ะเพื่อนๆนะถ้าใครแบบว่าอยากเล่นอยากตามก็ทุนไม่ถึงก็ไม่ต้องซื้อตามซอนะ ไม่ต้องซื้อเยอะเท่าซอก็ได้ซื้อแบบว่า feed น้อยๆไปได้ ได้มา15หมุน หรือถ้าว่ายังไงก็ดูเป็นแนวศึกษาไปก่อนซอเล่นให้ดูอยากให้ซอเล่นอะไรก็เมนมาบอกได้เลย4.50 บาท ทำเป็นวงนี้ไปเลย3.50 บาทปาที่ทูดีดา อ่ะตัวแพงลงนะ เอา คูณ2ไปจ้ะวายยังอยู่จ้ะ คูณ4ไปแล้วจ้ะ อ่ะคูณ3ไปแล้วจ้ะ เลิศค่ะ เอ้ย ถ้า คุณหมอลงนะเลิศ ไว้ลงมาจ้ะหมับค่ะยิง1คูณ9ไปแล้วจ้ะขออีกหน่อยหนึ่ง นั่นแหละ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ตัวแตกไม่มานะจ๊ะเพื่อนๆจบไปที่คูณ3โอเค scatter มา ว่าเป็นเวมนะ อ่ะเพื่อนๆว่ามันจะให้ ฟรีอะไรอีกรอบปะวะเอ้ยดอกนี้สวยจ้ะ1,800สวยจ้ะคูณไป20แล้วจ้ะเลิศจ้ะ เลิศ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  วันก้อนโตไป หมับเข้าไปครับ 2,100ก็ถือว่าได้ทุนมาแล้วอะ ที่เหลือกำไร ของการหมุนครั้งนี้ของเรานะจ๊ะ เมื่อกี้ซอซื้อฟีดไป 2,200 ใช่ปะล่ะซอได้มา 2,000 2,100 แล้ว ก็ถือว่าได้ทุนมาแล้วที่เหลือกำไรแล้ว อ่ะ โอ้โห กำไรหาย กำไรหด เอามาสิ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 อ้าไปหยุดนะมาสิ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 หยุดไหม รู้แล้วว่ามี2ตัว แต่จะขออีกตัวหนึ่งได้ปะล่ะ <laughs> นี่มา โอเค เอาให้ครั้งเดียว เงินรางวัลรวม 2,527 บาท โอเค ได้กำไรมา 300 ได้กำไรมา 300 เพื่อนๆโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวซอไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะซอก็ได้กำไรมาแล้ว 2,000 เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะไปแล้ว
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.